แมว จิรศักดิ์แชร์ประสบการณ์เลิกเหล้าเพราะเกือบเจออันตรายถึงชีวิต เคยเป็นหนุ่มสายปาร์ตี้แอลกอฮอล์อยู่ในสายเลือดมาก่อนสำหรับนักร้องหนุ่มแมว จิรศักดิ์ ปานพุ่ม แต่เมื่อศรีภรรยาแหนวอาจารีพาไปตรวจสุขภาพและพบว่าไตรกลีเซอไรด์และไขมันสูงจนอาจเกิดอันตรายถึงชีวิตทำให้เจ้าตัวตัดสินใจเลิกเหล้าโดยเด็ดขาดและได้แชร์ประสบการณ์ดังกล่าวให้แฟนๆได้ฟัง โดยแมวได้โพสต์เล่าถึงประสบการณ์ชีวิตถึงการเลิกเหล้าว่า แด่เพื่อนที่รัก มีคนถามบ่อยมากว่าทำอย่างไรผมจึงเลิกดื่มเหล้าได้ ทั้งที่เมื่อก่อนนี้ผมเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวมากในเรื่องของการดื่ม ย้อนไปเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว ถ้าจิรศักดิ์ได้ไปดื่มเหล้ากับใคร มันจะเป็นสิ่งที่น่าจดจำไปตลอดชีวิตแต่มันจะเป็นความทรงจำที่แย่หน่อย ผมไม่อยากจะอธิบายอะไรมาก เอาเป็นว่าโหดก็แล้วกัน ผลของการดื่มหนักของผม มันทำลายทั้งชีวิตและสุขภาพ ขาดสติที่จะดำเนินไปอย่างถูกต้องในแทบทุกเรื่อง นำมาซึ่งความย่อยยับของชีวิต ในวันที่ผมบอกตัวเองว่าจะเลิกดื่มนั้นก็ยังไม่เด็ดขาดพอ ยังมีประปราย แม้จะหยุดดื่มไปได้หลายเดือนแต่พอได้ดื่มแค่นิดเดียวก็เลยป้ายตลอด ปากบอกว่าเลิกดื่ม แต่ใจมันไม่ได้เลิกจริง จนคุณแหนว ภรรยาผู้ชุบชีวิตผม ได้พาไปตรวจสุขภาพ และพบว่าไตรกลีเซอไรด์และไขมันในเลือดนั้นสูง จนอาจเกิดอันตรายต่อชีวิตได้ และเริ่มมีไขมันพอกตับ ผมจึงเริ่มคิดว่า ถ้าผมตายไปแล้วลูกเมียผมจะอยู่อย่างไรหรือถ้าผมเจ็บป่วยอันเป็นผลมาจากการดื่มหนักของผม แล้วภรรยาและลูกก็ต้องมาดูแลผมในสภาพที่น่าอเนจอนาถนี้ มันใช่หรือ อยากจะบอกเพื่อนที่อยากเลิกดื่มแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรว่า คุณต้องหาสิ่งที่มันกระแทกจิตใจของคุณให้ได้ว่า ถ้าไม่เลิกดื่มสิ่งนี้จะต้องเกิดขึ้นแล้ว คุณไม่สามารถยอมรับมันได้ เอาเรื่องความเป็นความตายนี่แหละ แรงดีแล้วมองหน้าคนที่คุณรักให้มากๆทุกวัน มองจนคนรู้สึกว่าถ้าคุณไม่อยู่แล้ว เขาจะอยู่อย่างไร หรือถ้าคุณอยู่โดยที่เขาต้องลำบากยิ่งกว่าเดิม คุณจะทำใจได้ไหม ทุกวันนี้ผมเลิกดื่มโดยเด็ดขาด และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพราะผมเอาความรักที่มีต่อคนที่อยู่เคียงข้าง เป็นแรงผลักดันในการทำสิ่งนี้ และยิ่งเมื่อผมได้พบกับพุทธศาสนา ยิ่งทำให้ความตั้งใจของผมแข็งแรงที่สุด เพราะตื่นเช้ามา สิ่งแรกที่ผมทำในการเริ่มต้นชีวิตของวันก็คือ การสมาทานศีลห้า เสมือนผมได้สัญญากับพระพุทธเจ้าว่า ในวันนั้นผมจะไม่ทำอะไร ลูกผู้ชายสัญญาแล้วต้องทำตามนั้น สิ่งสำคัญผมไม่ได้สัญญากับเพื่อน ผมสัญญากับพระพุทธเจ้า ผมใช้ศีลในการชี้นำจิตใจตัวเอง เหล่านี้เป็นวิธีการส่วนตัว ซึ่งถ้าใครอยากจะเอาไปลองปฏิบัติใช้ ผมก็ยินดี และถ้าคุณทำได้เป็นผลสำเร็จ ผมก็ขอแสดงความยินดีกับชีวิตใหม่ของคุณด้วย มองหน้าคนที่คุณรักให้มากๆครับ มองจนคุณรู้ว่าคุณควรทำอะไรเพื่อเขา ซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวได้แชร์ประสบการณ์นี้ไป ก็มีแฟนๆเข้ามาแสดงความชื่นชมเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีคนเข้ามาร่วมแชร์ประสบการณ์การเลิกเหล้าของตัวเองเช่นกัน ซึ่งส่วนใหญ่จะได้แรงบันดาลใจจากคนใกล้ตัวที่ทำให้เลิกเหล้าได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ